สวัสดีคณาจารย์นะครับ ของทุกๆสถาบันนะครับผมปิยะบุตร วานิชพงษ์พันธุ์นะครับประธานอนุกรรมการมาตรฐานการศึกษาในส่วนของสรุปสาระสำคัญที่ต้องระบุในเล่มคำรับรองตนเอง Self-Declaration นะครับ จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้การรับรองปริญญาแบบองค์ความรู้ Self-Declaration หมายถึงการรับรองข้อความครบถ้วนและตรงตามระเบียบสภาวิศวกรว่าด้วยองค์ความรู้ภาพรวมหลักสูตรครับหน่วยกิตรวมทั้งหลักสูตรต้องมีจำนวนหน่วยกิตไม่น้อยกว่า120หน่วยกิตตามกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม หน่วยกิตวิชาพื้นฐานทางวิศวกรรม และวิชาเฉพาะสาขาต้องมีหน่วยกิตรวมกันไม่น้อยกว่า72หน่วยกิตตามข้อบังคับสภาวิศวกรว่าด้วยการรับรองฉบับที่2 พ.ศ. 2561 ตรวจข้อความครบถ้วนตามแบบคำขอรับรองปริญญาที่สถาบันยื่นมา และ แบบการตรวจ เช็คลิสต์ หัวข้อที่ต้องสอดคล้องตามข้อกำหนดของข้อบังคับและระเบียบการรับรองปริญญาหลักสูตรผ่านสภามหาวิทยาลัยหลักสูตรใหม่ต้องยื่นขอและได้รับการรับรองก่อนเปิดรับนักศึกษา ส่วนหลักสูตรปรับปรุงต้องยื่นขอภายใน1ปีนับแต่วันที่สถานศึกษาเห็นชอบปรับปรุงวัตถุประสงค์ของหลักสูตรเพื่อให้ผู้ที่สำเร็จการศึกษาสามารถประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมได้อย่างเหมาะสมลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ Graduate Attribute แบ่งออกเป็น2แบบครับลักษณะบัณฑิต ที่พึงประสงค์ของหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์หรือเทียบเท่าตามข้อตกลงทางการศึกษา Washington Accord และลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ของหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์หรือ หลักสูตรการศึกษาเทคโนโลยี ที่เกี่ยวข้องกับงานด้านวิศวกรรมหรือเทียบเท่าตามข้อตกลงทางการศึกษา Sydney Accord ก็ต้องระบุ ลักษณะบัณฑิตที่พึงประสงค์ Graduate Attribute ให้ครบถ้วนมากที่สุดโดยนำรายวิชาในหลักสูตรทั้งหมดมากรอกข้อมูลนะครับถัดไปนะครับก็ต้องมีการประกันคุณภาพการศึกษาใช้ระดับสถาบันการศึกษานะครับอัตราส่วนระหว่างอาจารย์ประจำต่อนักศึกษา1:20ครับตามแผนหรือตามจริงของการรับนักศึกษาส่วนคุณสมบัติประธานหลักสูตรอาจารย์ประจำหลักสูตร อาจารย์ผู้สอนอันนี้ต้องเป็นไปตามข้อบังคับสภาวิศวกรนะครับส่วนแผนพัฒนาอาจารย์ประจำนะครับอันนี้ก็ต้องมีประกอบมาด้วยนะครับรับผู้สำเร็จการศึกษาม.6 หรือปวส.เทียบโอน35หน่วยกิตไม่สามารถเทียบโอน วิชาพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์วิชาพื้นฐานทางวิศวกรรม วิชา เฉพาะทางวิศวกรรม ส่วนผู้ให้ข้อมูลคำรับรองตนเองใช้เป็นอธิการบดีหรือผู้ที่ได้รับมอบหมายนะครับ วิชาหรือเนื้อหาวิชาที่ขอเทียบองค์ความรู้ในหมวดองค์ความรู้พื้นฐานวิทยาศาสตร์ องค์ความรู้พื้นฐานวิศวกรรมศาสตร์ และองค์ความรู้เฉพาะทางวิศวกรรม อันนี้ต้องครบถ้วนตามระเบียบว่าด้วยองค์ความรู้ พ.ศ. 2562 ครับ โดยสถาบันการศึกษาต้องยืนยันว่านักศึกษาได้เรียนรายวิชา เนื้อหาวิชาที่ขอเทียบองค์ความรู้ครบถ้วนนะครับ ไม่เป็นวิชาเลือกครับ ต้องมีวิชาเฉพาะทางวิศวกรรมที่เป็นองค์ความรู้ในสาขาที่ขอรับรอง ไม่น้อยกว่า 30 หน่วยกิตครับ และก็กรอกนะครับให้ข้อมูลตามแบบการตรวจ checklist ตามที่ให้สถาบันจัดส่งมานะครับ ในส่วนของเล่มคำรับรองตนเอง Self-Declaration ก็จะมีส่วนประกอบหลักๆนะครับ 6 ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ 1 หลักสูตร ส่วนที่ 2 นิสิต นักศึกษา ส่วนที่ 3 คณาจารย์ ส่วนที่ 4 รายละเอียดและสาระของวิชาตามองค์ความรู้ ส่วนที่ 5 สิ่งสนับสนุน การเรียนรู้และการประกันคุณภาพการศึกษา ส่วนที่ 6 ก็เป็นภาคผนวกที่ทางสถาบันจะจัดเพิ่มเติมมานะครับ